โอ้อาหา โยโลทุกคนนะครับก็อยู่กับ FilllykungCH อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ mod ที่สามารถเปลี่ยนอนาคตของคุณให้ได้เลยนะครับอ๋อวันนี้ก็อยู่กับ mod Lots of Food นั่นเองนะครับหรือเรียกว่าอาหารเยอะแยะนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมบอกว่ากำหนดอนาคตนั่นก็คือเพราะว่า <laughs> ทำคุณจะเรียกว่าคุณจะอ้วนหรือจะผอมนั่นเองนะฮะโอ้เรียกง่ายๆกันเลยนะฮะนะก็ผมขอบอกไปก่อนเลยนะครับว่า mod นี้ผมไม่สามารถโชว์ crafting ได้ทุกอย่างนะครับ คือโชว์ได้แค่บางอย่างนั่นเองนะครับ เพราะ mod นี้มัน <laughs> มันใหญ่มากครับอันนี้ไม่ไหวผมคงใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับในการที่จะพูด crafting ทุกอันนั่นเองนะครับ ผมก็จะให้ดูแค่พวกไอเทมแล้วก็อะไรที่มันเป็นแบบสำคัญสำคัญ เท่านั้นนะครับ สิ่งที่คนเขาเล่นกันเยอะๆผมจะรีวิวแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ ส่วนไอ้ตรงที่เขาไม่ค่อยทำกันก็ผมก็จะให้แนะนำให้ไปดูที่ฟอรัมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นั่นเองนะครับ ตรงลิงก์ดาวน์โหลดก็จะเป็นลิงก์เดียวกันนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับไอ้พวกไอเทมกันก่อนนะครับ ก็เรามาดูไอเทมหลักครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณสามารถหาได้จากในเกมปกตินะครับ ก็คือเป็นประเด็นหลักของ mod นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามีพวกนี้คุณก็สามารถ craft ได้นะครับ ส่วน stick เกี่ยวเหมือนกันนะครับอย่าคิดว่าไม่เกี่ยวนะครับ เอาไปทำพวกเอ่อพวกขนมหวานอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้คือไอเทมหลักที่ทุกคนควรจะมีนะครับ ก็จำรูปนี้ไว้ก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือ oh my fucking god that item นี่ก็คือ mod เอ่อ นี่ก็คือไอเทมที่อยู่ใน mod นะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ นี่คือไอเทมทั้งหมด ไม่ใช่ไอทั้งหมดนะครับ นี่แค่ส่วนแรกครับ นี่แค่ครึ่งเหมือนจะเป็นแค่ครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ ครึ่งหนึ่งของ mod นี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ ไอเทมเต็ม chest ใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห มีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะให้ดูในฟอรัมกันเอ่ยนะครับ ให้อันนี้ให้ดูผ่านๆครับ เอาไปยั่ว เอาเอาไปยั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีพวกเอ่อวิธี crafting บางอย่างนะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ มา เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วน อ่ะ เดี๋ยวผมพูดเรื่อง candy กันก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ crafting แบบคร่าวๆให้นะครับ ซึ่ง candy เนี่ยสามารถ craft ได้โดยใช้ช็อกโกแลตแล้วก็กระดาษแล้วก็ purple dye นะครับ อันนี้อันนี้ purple dye ก็คือห่อนั่นเองนะครับ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกดกด พี อาร์ ช็อกโกแลตก็จะใช้ไอ้นี่ cocoa bean สองอันแล้วก็ sugar อันหนึ่งนั่นเองนะครับ ในการสร้างส่วนเรื่องห่อเนี่ย อันนี้ก็คือเปลี่ยนสีห่อก็จะใช้แค่เป็น dye นั่นเองนะครับ แค่เอาไปย้อมสีเหมือนย้อมสีธรรมดาเนี่ยเห็นไหมนะครับ มาเดี๋ยวใส่กลับก่อนปุ๊บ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 โอเคนะครับ ต่อไปก็อ่ะก็ candy อีกแล้ว <laughs> นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้ก็คือไอเทมนั่นเองนะครับ ที่คุณสามารถหาได้ในเกมนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูครับ อันนี้ก็คือจุดที่น่าสนใจของ mod นี้นั่นเองนะครับ ก็คือสามหีบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ craft ไปเลยนะครับ ก็มาอย่างแรกครับ hot chocolate นะครับ ซึ่งคุณต้องการ chocolate bowl ซึ่งสามารถ craft ได้โดยช็อกโกแลตกับถ้วยอันหนึ่งนะครับ ต่อไปคาราเมลนะครับ ก็วิธีการสร้างคาราเมลก็ไม่ยากครับ ก็คือเอาน้ำตาลไปเผานั่นเองนะครับ ต่อไปไข่ต้มครับ ไข่ต้ม ก็เอาไข่ไปใส่ furnace ก็ได้ไข่ต้มนั่นเองนะครับตามหลักการ Purify Meat ก็คือเนื้อเนื้อที่ถูกคัดสรรมาแล้วนะครับ ก็คือกินเข้าไปไม่ติด hunger นั่นเองนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ติดแน่นอนก็คือเอา rotten flesh มาเผา ต่อไป cheese bucket นะครับ ก็คือเอานมไปเผาแล้วก็ได้ไอถังนมมาซึ่งวิธีการใช้เหรอครับเนี่ยกดเมาส์ขวาเดี๋ยว game mode ศูนย์เอ้ยศูนย์เก้า game mode ศูนย์ปึ๊บเดี๋ยววิธีใช้วิธีใช้ของเอ็มอันนี้ก็คือกดเมาส์ขวาแล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรวะอ่ากดเมาส์ขวาเอ้ยความมีเคส เออเขาเรียกว่ากดเมาส์ขวาแล้วทำเป็นบล็อกชีสนั่นเองนะครับ แล้วก็ขุดออกมาเป็นบล็อกชีสนะครับ ก็มาต่อไปครับช็อกโกแลตอันนี้ผมพูดไปแล้วช็อกโกแลตบล็อกอันนี้ก็เป็นบล็อกของช็อกโกแลตนะครับ ก็วิธีการ craft แบบนี้นะครับ ต่อไป stair ครับก็คือเอาช็อกโกแลตบล็อกมาวางเป็นขั้นบันได chocolate bowl อันนี้ผมก็พูดไปเมื่อกี้แล้วนะครับ chocolate fence ก็เอาช็อกโกแลตบล็อกมาวางหกอันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ hot chocolate อันนี้ก็คือเอาถ้วยช็อกโกแลตไปเผานั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมอันเดียวกันนะครับ ต่อไปช็อกโกแลตเค้กนะครับ ก็จะใช้แค่เปลี่ยนจากเออตรงนี้ปกติมันจะเป็นอะไรวะ ไม่รู้เออช่างมันก็ใช้น้ำตาลสามอันไอไข่สองอันช็อกโกแลตอันนึง แล้วก็วีทอันนึงนะครับ ใครที่รู้ว่าปกติตรงกลางมันเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไป pepper chocolate นะครับหรือเรียกว่าที่เขาเรียกว่าโทบัสโกอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะเรียก red pepper กับช็อกโกแลตก็จะได้ pepper chocolate นั่นเองนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตไอศครีมครับไอติมหรือว่าเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าไอติมนะครับ ก็ snowball สามอันช็อกโกแลตแล้วก็ไอ้แก้วนะครับ ซึ่งแก้วสามารถ craft ได้โดยใช้กระจกสามไอกระจก plain เนี่ยสามอันก็จะได้ glass สองอันนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลต bread ขนมปังช็อกโกแลตครับ เออใช่ แล้วก็จะใช้ cocoa bean สองอัน แล้วก็ wheat เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ wheat ใช้ wheat เจ็ดอัน แล้วก็ช็อกโกแลตสองอัน เอ้ย cocoa bean พูดผิดนะครับขออภัยครับ แล้วก็ต่อไปช็อกโกแลตแพนเค้กครับ เอาแพนเค้กมาวางบนช็อกโกแลต ซึ่งแพนเค้กสามารถ craft ได้โดยนมสองถัง ไข่ฟองหนึ่ง แล้วก็วีทสามอัน นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ช็อกโกแลตมิลเชคนั่นเองนะครับ ก็จะใช้กระจก เอ้ยไม่ใช่กระจก แก้ว นม แล้วก็ช็อกโกแลตอีกแล้วนะครับ ต่อไปก็คัพเค้กครับ ก็จะใช้เค้กอันนึง แล้วก็เอาถ้วยมา เอาไม่ใช่ถ้วย เอากระดาษมา เอามาห่อเหมือนเป็นกระดาษนะครับ ก็จะได้คัพเค้กออกมานะครับ ต่อไปก็ช็อกโกแลตโดนัทครับ อันนี้ก็คือโดนัทก็ใช้น้ำตาลสามอัน ช็อกโกแลตสองอัน ไข่อันนึง แล้วก็วีทสามอัน ก็จะได้โดนัทมาสองอัน นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของช็อกโกแลตนะครับ ต่อไปก็คือ pepper ซึ่ง pepper เนี่ย คุณสามารถหาต้น pepper หรือว่าเรียกว่าต้นเอ่อพริกไทยอะไรสักอย่างนะครับ ก็หาได้ทั่ว world นะครับ อันนี้คือต้นโตเต็มวัย เมื่อคุณขุดออกมาเดี๋ยว game mode ศูนย์กัน มาพวกคุณขุดออกมาปุ๊บ ออกมาคุณก็ได้ red pepper ออกมา แล้ว red pepper เนี่ย มาเอาไป craft ได้ pepper seed นะครับ ก็เอามาปลูกใหม่ได้นะครับ เอาไปมา reuse ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของ pepper นั่นเองนะครับ ก็คือมาเดี๋ยวผมเอา bone meal คือคุณใช้ bone meal รอบเดียวคุณก็ได้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมอันนี้นะทุบสี่อันเลยอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บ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 เนี่ยก็จะโตเต็มที่เลยนะครับ ในการใช้แค่ bone meal อันเดียว เพียงอันเดียวเท่านั้นนะครับ เหมือน Minecraft เก่าๆนะครับโอ๊ยเปิดเชดีกอะโอเค มา ซึ่ง pepper เนี่ยสามารถ craft ได้ไอ้สี่อย่างนี้ที่น่าสนใจนะครับ pepper pasta ก็จะใช้พาสต้าแล้วก็ red pepper ซึ่งพาสต้านะครับใช้วีสามอันไข่ฟองหนึ่งแล้วก็ถ้วยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวๆกดผิดกดผิดอ่าแล้วก็ corn สองอันไข่แล้วก็ bowl นั่นเองนะครับ corn ก็ได้ไอ้ข้าวโพด หรือว่าเรียกว่า corn ที่อยู่ใน mod นี้นะครับ ก็สามารถหาได้จากต้นข้าวโพดนั่นเองนะครับต่อไปก็ pepper chocolate นะครับ ก็ตามนี้ครับ <laughs> ไม่ยากครับ chili con carne ไม่รู้จะเรียกว่าไงดี แล้วก็ไม่รู้เลยคืออะไรนะครับ ก็จะใช้ถ้วยอันนึงสเต็กอันนึง แล้วก็ red pepper อันนึง แล้วก็ chorizo เออ อะไรเนี่ยครับ ก็อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเหมือนเนื้อเนื้อหุ้มกับเออพริกนั่นเองนะครับ แบบพริก <laughs> นะฮะ ก็มา red pepper สองอัน แล้วก็ raw pork chop อันหนึ่งนะครับ มา โอเค ต่อกันเลยฮะปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้า อย่างที่ผมค่อนข้างชอบเกี่ยวกับคาราเมลนั่นเองนะครับ ซึ่งคาราเมลผมบอกไปแล้วว่าวิธีการทำครับทำยังไงนะครับ ต่อไปอันนี้ก็คือ caramel block ก็เอาคาราเมลวางเก้าอันก็จะได้ caramel block นั่นเองนะครับ แล้วก็ก็ toffee apple นั่นเองนะครับ หรือว่าเอ่อลูกอมลูกอม หรือว่าทอฟฟี่หรือว่าทอฟฟี่ที่เรียกว่าแอปเปิลไม่รู้ดิแม่งก็ทอฟฟี่แอปเปิลอยู่ดีนะครับ ก็มาก็ใช้คาราเมลสามอันแอปเปิลแล้วก็ stick นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ caramel pork นั่นเองนะครับ ก็คือใช้คาราเมลสี่อัน แล้วก็เออ cooked pork chop อันหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ชาชาชินนะครับโหชื่อแต่ละอย่างแม่งแต่ละคำนะครับ ก็จะใช้คาราเมลสามอันแอปเปิลสามอัน แล้วก็วีสามอันนะครับ ในการสร้างไอไอถาทัทิน <laughs> ถาทัทินนะเอ้ยถาท่าทัทินอ่าถาเท่เออถาเท่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเรามาพูดกันครับทาเท่ทัทินทัทิน <laughs> โอ้ยขำตลก โอเค ต่อไปนะครับก็ bread อันนี้ก็คือสิ่งที่สามารถสร้างจากขนมปังได้นะครับ ก็คือพวกนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ slice of bread ก็คือเอาขนมปังมาวางก็จะได้ slice of bread มา แล้วก็ชีส อันนี้ก็คือเอา slice of bread สองอันมาวางเป็นชีส แล้วก็เอาชีสมาวางไว้ แล้วก็ได้ชีสแซนด์วิชนั่นเองนะครับ ซึ่งชีสแซนด์วิชเนี่ยสามารถ craft ได้จากถังนมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ทำไมแป๊บนึงนะ รู้สึกจำอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับอ๋อโอ้จำผิดกรรมนะฮะ ที่จริงมันต้องเอาไปอะไรนะ เอาไป craft เออเวอร์ชันเก่าแม่ง <laughs> เวอร์ชันเก่าแม่งเอาไปวาง เออ ไม่เป็นไรนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ บอกผิด <laughs> นะฮะ แล้วก็ต่อไปก็แฮมนะครับ ก็เอามาวางเป็น raw ไอไออะไรนะ raw pork chop นั่นเองนะครับ chicken ก็เอา cooked chicken มานะ fish ก็เอา cooked fish หรือว่า cooked hake อะไรก็ว่าไปนะครับ cooked sea bass นะครับ cooked trout นะครับ แล้วก็ cooked sole อันนี้ก็คือคุณต้องทำการอะไรวะเขาเรียกว่าทำอาหารก่อนนะครับ ต่อไปแซนด์วิชฮะ อ๋อ อันนี้ก็แซนด์วิชนี่หว่าเดี๋ยวแซนด์วิช อันนี้ chicken sandwich อันนี้ fish sandwich อ๋อ โอเค นะครับ แล้วก็แบบเบคอนแซนด์วิชนะครับ ก็ใช้จากใช้เบคอนนั่นเองนะครับ กับ slice of bread ซึ่งเบคอนก็คือเอา raw bacon มานะครับ ซึ่งเบคอนหาได้จากการ เอา raw pork chop มา craft นั่นเองนะครับ ก็จะได้ไอ้เบคอน raw bacon มานั่นเองนะครับ ไม่ใช่ raw baker นะครับ <laughs> นะคนคนละคนละคนฮะ ต่อไปก็คือพวกไอติมกับน้ำดื่มนั่นเองนะครับ ซึ่งกระจกผมก็เคยบอกไปแล้วว่า craft ยังไงนะครับ ต่อไปก็มาดูเรื่องช็อกโกแลตไอศครีมนะครับ ก็จะใช้อ่าไอ้นี่อ่ะวาง snowball สามอันแล้วก็ช็อกโกแลตเดี๋ยว พวกนี้จะเหมือนกันแอปเปิลแอปเปิลก็เป็นแอปเปิลตรงกลางเมลอนก็เป็นอ่าอันนี้เมลอนสามอัน snowball สามอัน แล้วก็กระจกอันนึงไอ้แก้วทำไมชอบเรียกว่ากระจกปะโอ้เมลอนไอศครีมนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ apple juice นั่นเองครับ เอาแอปเปิลวางไว้ด้านบนแคคทัสก็วางเอาแคคทัสไว้เมลอนก็เมลอนสองอันนะครับ coconut ก็เนี่ย snowball สี่อัน coconut สองอัน แล้วก็ grass ซึ่ง coconut เนี่ยไออันเนี้ยมันเป็นแบบแตกใช่ไหมคุณ <laughs> แบบแตกนะครับ ก็คุณก็สามารถหาได้จากการที่ปาลูกลูกมะพร้าวเนี่ยลงพื้นนั่นเองนะครับ คุณก็จะได้ไอ coconut มาสองอันนะครับ แบบที่แตกไปแล้ว นั่นเองนะครับ ซึ่งในในอันนี้ก็มีไอ้ต้นต้นต้น coconut หรือว่าต้นอะไรวะต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ grape juice นั่นเองนะครับ ก็ต้นไอ้ grape ก็สามารถหาได้จากไอ้พืช grape นั่นเองนะครับหรือว่าองุ่นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือไอ้ไอศครีมนั่นเองนะครับ ก็ใช้ snowball สามอันแล้วก็ grape อันหนึ่งแล้วก็แก้ว เออ เรียกถูกแล้ว แครอทแล้วก็แก้วนะฮะนี่ก็จะเป็นไอ้ juice ของมันนะครับ banana ไอศครีมก็จะใช้ไอ้กล้วยอันหนึ่งแล้วก็ snowball สามอันแล้วก็แก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิดนะฮะสตรอเบอรี่นะครับก็จะใช้สตรอเบอรี่อันนึงแล้วก็ snowball นะครับซึ่งสตรอเบอรี่ก็เหมือนกันนะครับหาจากพืชได้นั่นเองนะครับต่อไป tomato ครับ tomato ก็หาจากพืชได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ grass อีกแล้วนะครับ แก้วนะครับ อ่าโอเค ต่อไปก็จะเป็นพวกพาสต้ากับซุปแล้วนะครับ มาต่อไปมาดูกันเลยครับ bowl ครับถ้วยอันนี้ก็สามัญอยู่แล้วครับพาสต้าคุณใช้วิสามอันไข่ฟองหนึ่งแล้วก็ถ้วยอันหนึ่งนะครับ fish อันนี้ก็คือใช้ถ้วย fish soup นะครับ ก็จะใช้ถ้วยแล้วก็ cook fish อันนี้ก็เหมือนกันกับไอไอแซนด์วิชเมื่อกี้แค่อันนี้เปลี่ยนเป็นไอนี่อะไรนะแค่เปลี่ยนว่าเป็นถ้วยแทนนั่นเองครับเป็นต้นต้นฉบับเป็นแบบถ้วยนะครับ แล้วก็ chicken pasta นั่นเองครับ ก็เอาพาสต้ามาวางบนเอ้ยมาวางได้ด้านใต้ไก่นะครับ แล้วก็ chocolate bowl อ่าอันนี้เคยพูดไปแล้วครับ เรื่อง chocolate bowl ต่อไปห้องช็อกโกแลตอันนี้ก็เอาไปเอาไปเข้า furnace chili con carne corn อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็อ่าเนื้อกับ red pepper อันนี้ก็เหมือนจะพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ pumpkin soup นั่นเองนะครับ ก็ pumpkin วางไว้ด้านบนถ้วยแคคตัสก็เหมือนกันครับ vegetable อ่า อันนี้จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ไอ้ถ้วยอันนึง แล้วก็แครอท baked potato แล้วก็ tomato นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ seaweed stew อันนี้ก็เป็นอะไรเขาเรียกสาหร่ายนะครับ แล้วก็ถ้วย แล้วก็ pepper pasta ก็จะใช้พาสต้ากับไอ้พริกไทยนะ แต่ทำไมมันทำเหมือนรูปพริกมากเลยนะ fruit salad อันนี้ก็จะใช้ผลไม้ ห้า อย่างในการวางก็ มีสตรอเบอรี่มีแอปเปิลมี banana มี grape แล้วก็เมลอนนั่นเองนะครับ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษเลยนะขี้เกียจแปลละ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเออมะเขือเทศนั่นเองนะครับ ก็ tomato กับไอพาสต้าธรรมดานะครับ ต่อไปก็ mushroom นะครับ ก็จะใช้เห็ดสองอันนะครับ แบบเห็ดปีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็พาสต้าแล้วก็ mushroom mushroom แบบไอสีแดงกับสีเนื้อมั้งครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าสีอะไรดี อันนี้ก็พาสต้าคาโบนาร่านั่นเองนะครับ หลายคนน่าจะได้ยินเรื่องคาโบนาร่านั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างก็คือใช้ raw pork chop egg แล้วก็ชีสแล้วก็พาสต้าอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ mashed potato อันนี้ก็เรียกว่ามันบดนั่นเองนะครับ หรือว่าที่เราสามารถซื้อได้ใน เค เอฟ ซี นั่นเองนะครับ ที่มันขายเออถ้วยละเท่าไหร่ว่า ยี่สิบเก้า มั้งจำไม่ได้นี่นะครับ ก็ใช้ถ้วยอันนึงแล้วก็ baked potato สองอันนะครับ ต่อไปก็ seaweed stew อันนี้ก็จะใช้อะไรว่าไอเขาเรียกว่า seaweed ไอสาหร่ายทะเลนั่นเองนะครับเอ้ยแม่งวางซ้ำอีกเจริญไม่เป็นไร นะครับ มาโยนทิ้งแม่งเลย โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปขอ time set ศูนย์ก่อน set ศูนย์ แปะ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้ special นะครับ ซึ่งถ้าสมมติคุณกิน red pepper เข้าไป คุณก็จะติดไฟนะครับ คุณมีโอกาสติดไฟเตรียมโหมดศูนย์นะครับ ก็เวลาคนหิวมันก็ติด แปะเนี่ย โอ้ ติดไฟแล้ว มันร้อนนะ มันเผ็ดอะโอเค ติดแป๊บเดียว นะครับ แล้วก็เก็บบนหนึ่งขึ้นไปแฟบ โอเค มา ยังไม่จบครับ มี healing กันก่อนนะครับ อันนี้ถ้าพูดตรงนี้จบแล้วก็จบคลิป นะครับ แบบโอ้โห เนี่ยสูงเป็นภูเขาเลยฮะ เนี่ย โอ้โห เป็นเจ้า เป็นแบบเนี้ย แบบว่า อ้าวสะเพมยา เอาหัวทิ่มลงบ่อปลา นั่นเองนะครับ มา แปะ นะครับ ต่อไปก็เป็นการเกี่ยวกับว่าเพื่อพอเรากินเข้าไปเนี่ย มันจะเพิ่ม hunger กี่หลอดนั่นเองนะครับ แล้วก็มา red pepper นะครับ อันนี้ก็คือไอ้ที่ผมกินเมื่อกี้ก็จะเพิ่ม hunger สองหลอดแล้วก็ติดไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็ chorizo นะครับ ก็จะเพิ่มสามหลอดนะครับ ไออเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ เรื่อง diamond คือเพิ่มหนึ่งแบบหนึ่งหนึ่งบาร์เลยนะครับ ส่วนทองเนี่ยคือเพิ่มครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ที่ผมหมายถึงอยู่นะครับ ต่อไปไอ chili con carne ก็จะใช้ห้าอันเลยครับ ก็คือได้ห้าอัน แต่ถ้าหลอดช็อกโกแลตได้สามแต่ถ้าเราไปผสมพริกแล้วได้ห้าถ้ากินอันนี้ไม่ติดไฟครับ <laughs> อย่าคิดมากนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตเค้กได้ทีละหนึ่งแต่มันเป็นเค้กคุณสามารถกินได้หลายรอบ นั่นเองนะครับ มันเลยเขียนว่าหนึ่ง นะครับ hot chocolate ได้ทีละสี่ ช็อกโกแลตขนมปังเอ้ยขนมปังช็อกโกแลตได้ทีละสอง คาราเมล ทีละครึ่งเดียว แล้วก็ toffee apple ก็จะได้ทีละสอง ส่วน caramel pork เนี่ยได้หกอัน นะครับ ต่อไปทาเททาทาเททาทินนะเขาก็ได้ทีละหนึ่งอัน ซึ่งเป็นลักษณะของเค้กเหมือนกัน นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ hard boiled egg นั่นเองนะครับเดี๋ยวไข่ต้มก็ได้ไอ หนึ่งบาร์นั่นเองนะครับ พาสต้าก็จะได้สี่ bar chicken pasta ก็จะได้เจ็ดบาร์ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยครับ ต่อไป pepper pasta ก็จะได้หก bar pumpkin soup ก็จะได้สามบาร์แล้วก็ cactus soup ก็จะได้บาร์เดียว นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ก็ fish soup นะครับ ก็จะได้สาม bar steak tartare tartare เอออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็ได้สาม bar ซูชิได้สอง bar Purified meat ได้สองบาร์พิซซ่าได้หนึ่ง หนึ่งบาร์ครึ่งครับ ต่อไปก็ slice of bread ก็หนึ่งบาร์นั่นเองนะครับ ต่อไปครับเนี่ยครับใกล้หมดแล้วครับ ก็มา cheese sandwich นั่นเองก็จะได้ห้า bar ham sandwich ก็จะได้ห้าบาร์แล้วก็เอ่อ chicken sandwich ก็จะได้หก bar fish sandwich ก็จะได้หกบาร์แล้วก็ apple ice cream ก็จะได้สาม bar chocolate ice cream ก็จะได้สี่บาร์นั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายครับอีกห้าอย่างสุดท้าย melon ice cream ก็จะได้สี่ bar caramel ice cream ก็จะได้ห้าบาร์แล้วก็ cactus juice กับ apple juice แล้วก็ melon juice ก็จะได้อย่างละสองบาร์ครึ่ง นั่นเองนะครับ นะครับ mod นี้ใหญ่จริงๆนะครับ นี่แค่ขนาดนี่ขนาดคือขนาดยังไม่หมด อันนี้คือขนาดไม่หมด อันนี้ผมเอามาแค่แบบตัวอย่างที่มันเด่นๆสำคัญสำคัญนะครับ ใครที่อยากลองเล่น mod นี้หรือว่าอยากแบบอยากให้เอาไปใส่เซิร์ฟก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถไปดูที่ฟอรัมกันได้เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นั่นเอง หรือว่าเรียกว่าด้านใต้ด้านล่างคำอธิบายอะไรของของที่เขาเรียกได้กันนั่นเองนะครับ แต่ผมถนัดเล่น description มากกว่านะครับ แล้วก็มาก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าคุณคิดยังไงกับ mod นี้นั่นเองนะครับ หรือคุณเรียกว่าคุณจะอ้วนอ้วนตมตามกับผอมผอมกระหล่องเป็นกระดูกนั่นเองนะครับ แล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงกิจกรรม สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ Subscriber ของผม นั่นเองนะครับ ที่ผมแจกเกม Left four Dead สอง ที่ผมทำคลิปประกาศเอาไว้นะครับ ก็วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆครับ เพียงคุณกด Subscribe Channel บน YouTube ผมกดติดตามผมบน Facebook ชื่อ เอฟ แอล เค Minecraft และกดแชร์โพสต์ที่ผมโพสต์ไปนั่นเองนะครับ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีโอกาสได้เยอะนะครับ ก็แล้วผมก็จะสุ่มผู้ชนะวันเอตอนที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด Subscriber นั่นเองนะครับ ใครที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอไปแล้วบายแจ้